ได้เป็นหมูจินนี่มานะครับเฮเลเฮเลฮงกา แฮชแท็กจินนี่ปี้ปากกระเป้าเออขอทองขอทองปีกทองเถอะกูขอทองปีกทองเถอะซิงคนาเปตาครับผมนะโอเค ซุย สวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผมแป๊ะดูดแหนมเจ้าเก่าเวลาเดิมกับเกมฮับ HappyHogs รู้สึกกับ Happy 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 Hog
Get my happy, happy dog. Or just a happy, happy, happy.
เอ๊ะ เจ้าเกมราเบมกับแฮปปี้คนเลี้ยงหมู Mobile นะครับผมนะตอนนี้เขาได้ทำการอัพ patch เป็น สองจุดศูนย์ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นรูปแบบแนวนอนนะครับแล้วก็มีภารกิจใหม่ด้วยแต่ว่าผมอะมาอัดตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับผมนะเออวันที่หนึ่งสิงหาซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันมีกิจกรรมตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วนะสิ้นเดือนที่แล้ว July สามสิบเอ็ดอ่ะเออเป็นกิจกรรมแบบได้ตามล่าหมูโจรนะครับแล้วก็เออกิจกรรมได้หมูจินเปนะอันนี้ก็เป็นหมูหมูหมูจูดหมูอู้จอมโหดเขาเรียกกันก็คือเอาหมูโจรสลัดสามตัวไปแลกนะครับแล้วก็ตัวนี้คือเอาหมูออมสินสามตัวไปแลกซึ่งผมยังไม่มีเลยนะผมยังไม่มีหมูออมสินแต่ว่าผมอ่ะมีเป็นหมูจอมโฉดแล้วเออหมูจอมโหดเนี่ยไอหมูจอมโหดนี่ก็คือตอนแรกกับผมอ่ะมีหมูจอมสลัดสามตัวแล้วผมก็เลยได้ทำการเอามาแลกก็เลยได้ได้ตัวนี้มาเลยหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ผมก็เลยผสมพันธุ์ได้เล่นอีกนะครับผสมพันธุ์แบบเรื่อยเปื่อยอ่ะเออก็คือเป็นก็คือได้เป็นหมูจินนี่มานะครับเฮเลเฮเลฮงกาเฮเลเฮเลฮงกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา นั่นแหละครับท่านผู้ชมคือตัวนี้ก็ได้มามันน่ารักดีนะสีม่วงนะครับผมนะอ่าก็อีกสิบเอ็ดวันแม่งตายหานะครับผมนะอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มาก็คือจะเป็นเออเนี่ยหมูออมสินอันนี้ก็คือเราเราต้องการประมาณสามตัวเพื่อที่จะได้เป็นหมูออมสินทองคำใช่ไหมแล้วก็เป็นหมูไอซ์หมูแคนดี้แสนอร่อยอันนี้นะครับอ่ะแล้วก็จะกลายเป็นหมูชมพูนะครับหมูหมูชมพูน่ารักที่ได้มาเหมือนกันนะครับอันนี้เออส่วนส่วนอันนี้ก็คือมีคนให้มานะครับผมนะหมูลูกเจี๊ยบอันนี้ผมได้มาจากอ่าเดี๋ยวพาไปดูที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าตรงนี้จดหมายนะนี่พี่พี่พี่ชานนท์นะพี่พี่ชานนท์ให้หมูกระต่ายผมมาแล้วก็ให้ให้หมูลูกเจี๊ยบผมมาด้วยนะฮะพี่ฮอนก็ให้หมูขี้เปียกผมมาเป็นหมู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 โกรธนะอ่าหมูหมูปลาโกรธนะครับผมเนี่ยเนี่ยให้อาหารก่อนนี่ไงหิวก็เหรอนะครับแล้วทางระบบก็คือเขามีแบบระบบเก็บเก็บเหรียญอัตโนมัติแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่ได้กดอัปเดตนะครับผมยังไม่ได้กดอัพเลยนะเออเนี่ยสามารถที่จะเก็บเหรียญได้ด้านขวาตรงนี้นะครับผมนะมีมีให้กดแต่ว่าทำไมถึงกูไม่มีวะกูก็งงนะครับผมนะโอเคแต่ว่าเดี๋ยวก่อนหน้านี้นะครับเราทำการผสมหมูก่อนเลยคลิปนี้ผมจะมาทำการหาหมูใหม่เดี๋ยวมาดูคอลเลคชันหมูก่อนว่าทั้งหมดมีหมูใหม่กี่ตัวบ้างครับผมนะอ่ะหมูใหม่ที่ผมเคยได้นะครับก็คือเป็นหมูจินนี่หมูชมพูหมูหมูน้ำแข็งอันนี้เห็นไหมครับที่เคยได้แล้วนะครับแล้วก็หมูที่ยังไม่เอ่อตัวนี้ก็จะได้แล้วเป็นเป็นเกรดแบบเกรด fucking rare เลยนะครับผมนะไอหมูเขียวนี่ยังไม่ได้เป็นหมูเก่านะฮะนี่หมูสปาร์ตันครับผมนะเออหมูจินนี่ผู้หญิงเห็นไหมครับเออหมูอุดอุสกุตัมปีหมูเขาเรียกว่าอะไรนะหมูต่างดาวนะครับหมูมนุษย์ต่างดาวเออหมูตาเดียวนะครับเออหมูหมูเขินนะครับหมูสปาร์ต้าหญิงชายเห็นไหมเออหมูต่างดาวหญิงชายครับเพศผู้เพศเมียแล้วก็หมูเขียวนะครับอ่ะแล้วก็หมูกระทิงนะครับเออหมู Transformer อะไรไม่รู้เนี่ยแม่งไม่รู้ว่าแม่งคือหมูอะไรนะครับอันนี้ฐานน่าจะเป็น Transformer มากกว่านะไอ้ข้างล่างเนี่ยเออแล้วก็เป็น เอ่อหมูปลานะครับหมูปลาไม่ใช่หมอปลานะ แล้วก็เป็นหมูออมสินที่บอกนะครับไอหมูปีกขาวเนี่ยคือมันเป็นหมูหมูทองที่เป็นเพศผู้นะครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะได้เพศเมียก็คือต้องเป็นหมูทองปีกทองนะครับ
Okay.
อ่าแล้วก็หมูปลานะครับแล้วก็ Transformer แล้วก็เป็นหมูปีศาจสีแดงแล้วก็เป็นหมูขี้เปียกซุมคาเดเนี่ยเออหมูอะไรไม่รู้เนี่ยมันแบบมีกลมๆบนหัวนะครับอ่ะส่วนไอหมูตัวเนี้ยหมูทองปีกขาวเนี่ยสามารถที่จะหาได้โดยการปัดขึ้นนะครับมันหาได้ที่นี่นะครับผมนะหาได้ที่นี่เลยนะครับหาได้ทางเอ่อ slot machine นะ Happy Spin ของเขาแต่ว่าปกติเนี่ยเวลาเรา spin ทีนึงมันเสียแค่สองเพชรใช่ไหมสอง สอง diamond แต่ว่าเขาปรับเป็นห้า diamond แล้วนะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณกดห้า diamond เนี่ยผมลองกดมาแล้วซึ่งดูแล้วว่ามันแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับผมนะอ่ะแล้วถามว่าผมเอาเพชรไปจากไหนครับผมนะเพชรก็คือเอามาจากกิจกรรมการเติมทุกวันนะครับผมแล้วก็ภารกิจนะครับภารกิจที่จะได้เพชรเยอะมากเห็นไหมครับผมนะอ่ะยอดนักผสมอันนี้ก็ได้มาแล้วไม่เกี่ยวกันนะครับผมเนี่ยอ่ะผมเริ่มได้ตั้งแต่อันนี้นะครับผมเริ่มได้ตั้งแต่ไอ้จ้างนะจ้างคนงานนะครับจ้างคนงานนี่คือจะได้เยอะมากนี่ค้นหาหมูกระทิงเนี่ยคือให้ให้ค้นหาพวกหมูใช้น้ำยายีนอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบพวกพวกเงินเพิ่มมากขึ้นนี่อันนี้นี่จ้างยามสี่สิบครั้งเห็นไหมเออจ้างทำความสะอาดสี่สิบครั้งอันนี้ก็คือจะได้เป็นเพชรเยอะมากนะครับแต่ผมก็ไม่ได้จ้างต่อเพราะว่ามันได้เป็นหมูยูนิคอร์นแทนนะอยากได้เป็นเพชรมากกว่านะครับผมแล้วก็เติมทุกวันคืออะไรเติมทุกวันก็คือมาที่ร้านค้าตรงนี้นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นเติมวันหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทนะครับมันจะได้ประมาณสามร้อยกว่าเพชรนะครับนี่เติมอันนี้เลยนะครับเติมหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเติมมาเลยครับผมนะตั้งแต่ผมที่ไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่ผม LIVE สดใน PDN Gaming ผมก็สะสมเติมมาทุกวันเลยนะเออจนแบบว่าเรา comeback is real นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราทำการเริ่มค้นหาหมู fucking rare กันก่อนดีกว่านะครับหมู fucking rare ของเราก็คือผมจะใช้เป็นหมูพิกซี่นะปกติเนี่ยเวลาเราผสมหมูพิกซี่เนี่ยมันจะสามารถที่จะได้หมูเกรดม่วงขึ้นไปเว้ยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือมันเป็นแบบได้หมูมีโอกาสได้หมูน้ำเงินด้วยที่ไม่ใช่หมูม่วงอย่างเดียวนี่พอออกอะเออเท่ากับว่าแม่งแม่งก็แบบว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนะครับผมนะเออค่อนข้างที่จะแบบได้ได้หมูที่ดียากผมก็เลยตัดสินใจทำการเติม new pack อันนี้ไปนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่นี่ครับผมนะเออเราเราโมโมทาโร่เลยนะครับผมนี่ได้มาเป็นยาปรับยีนสิบสองยาบำรุงแปดนะครับผมนะได้มาอันนี้นะครับรับมานะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาทำการหาหมูก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะมาดูว่าจะได้หมูใหม่หมูแรตัวไหนบ้างนะครับนี่พิกซี่ของเราเหมือนเดิมครับผมนะเวลาปี้เนี่ยพี่ชายผมนะครับเขาบอกว่าให้ไปปี้กับหมูเกรดอันใหม่อ่ะคือหมูม่วงตัวใหม่หรือว่าหมูที่แบบเป็นเป็นตัวใหม่อ่ะที่ rare ๆนี่ก็ออกอ่ะเออพี่ชายผมบอกมานะอ่ะผมก็เอาไปหมูรสซิ่งเลยละกันอ่ะหมูรสซิ่งนี่บักแดกเดี๋ยวขออนุญาตไปอัปเดต patch ก่อนนะครับผมนะอ่ะเรากลับเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาดูว่ากิจกรรมยังอยู่หรือเปล่านะครับผมกิจกรรมอ่ะกิจกรรมยังอยู่นะเออน่าจะทันหรือเปล่าน่าจะกดแลกเปลี่ยนได้หรือเปล่าหมดเวลากิจกรรมแล้วโอ้ เชี่ยหมดเวลากิจกรรมแล้วอดเลยเท่ากับว่าผมอดได้หมูทองเลยครับวันนี้
No.
จากใจจริงนะอดได้หมูทองเลยนะครับผมนะงั้นคลิปนี้เราก็สงสัยจะ อดแดกแล้วเนี่ยเห็นไหมปุ่มที่ผมบอกอะปุ่มรับรับเงินเนี่ยมันมาแล้วนะครับแล้วก็หมูที่ผมบอกว่าจะให้ไปปี้ก็คือเป็นหมูแบบหมูรุ่นโตนะครับเนี่ยเลื่อนลงมาล่างสุดเลยก็คือจะมีหมูรสซิ่งหมูลูกเจี๊ยบเห็นไหมหมูลูกเจี๊ยบก็คือหมูที่ผมมีเนี่ยเออปี้กับลูกเจี๊ยบก็ได้นะครับผมโอเคผมปี้กับ ลูกเจี๊ยบแล้วกันพี่ฮอนพี่ฮอนอัศวพิสัตพิสิทธิ์นะครับโอเคเรียบร้อยครับผมนะปี้กันแต่งงานกันคือก่อนหน้านี้เป็นปี้กันตอนนี้เป็นแต่งงานกันแล้วนะ <laughs> นะโอเคแล้วก็ทำการเอาหมูพิกซี่นะครับผมนะมาทำการยาปรับยีนแล้วก็บำรุงไปเลยครับผมนะนี่บำรุงก็คือจะได้สองตัวยาปรับยีนก็มีโอกาสที่จะทำให้ได้เป็นหมูแรสีส้มขึ้นไปนะครับเออสิ่งที่ผมต้องการก็คือเป็นหมูปีกทองนะหมูทองปีกทองถ้าหากว่าเป็นหมูทองปีกขาวเนี่ยไอหมูทองปีกขาวตัวนี้คือเป็นหมูทองที่เป็นเพศผู้นะครับที่ผมเคยบอกไปคืออยากจะได้เป็นเพศเมียนะครับผมนะเออพี่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะแบบได้เป็นเพศเมียแต่ว่าต้องเอาไอตัวปากจุ๊บอะที่พี่คิงโซเยอร์เขาทำอะมาทำการผสมอะเออพี่ผมอะผสมไปจนแบบว่าแต้มเขาไม่รู้ว่ากี่พันแล้วล่ะหลายหลายพันแล้วจนมันได้หมูทองปีกทองนะครับอันนั้นอะเออเขาทำอย่างนั้นจริงผมไม่แน่ใจว่าต้องทำขนาดไหนนะคือแต่ผมยังยังเชื่อมั่นอยู่ว่ามันอยู่ที่ดวงจริงๆอันนี้จากใจเลยครับผมโอเคใช้ พลังแห่งน้ำยาเร่งคลอดขั้นต่ำเลยครับผมแล้วก็เร่งคลอดขั้นต่ำอีกครั้งหนึ่งครับสาม สอง หนึ่งกิ้งปังโป้ครับผมนะดูซิได้หมูอะไรครับผมนะปึ๊บเข้ามาเออโอ้โหได้เป็นหมูโฉดครับผมแล้วก็เป็นหมูออมสินอีกหนึ่งตัวอ่าได้หมูออมสินมาแล้วเท่ากับว่าตอนนี้คือไม่สามารถที่จะแลกกิจกรรมได้แล้วเพราะว่ากิจกรรมหมูออมสินมันหมดไปแล้วนะครับผมนะเท่ากับกูจะเอาไปไว้ไหนวะเนี่ยเฮียงามไส้ละนะโอเคหมูตัวนี้ก็มันไม่ค่อยสำคัญอะไรกับผมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะคาราคีรีหรือว่าอาจจะแจกคือผมเนี่ยจะแบบเข้าไปหาเพื่อนแล้วแบบว่าคนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยผมก็จะทำการแจกส่วนใครที่ add มาผมไม่ add เลยนะครับผมไม่รับ add เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะโดนวางยาอีกนั่นก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมพะวงและกลัวมากๆตอนนี้นะครับผมนะโอเคเหมือนเดิมนะครับเราเราได้เป็นหมูขี้เปียกมาแต่ว่าเราอยากได้หมูทองเนี่ยหมูทองติดปีกใช่ไหมเอาผสมกับหมูทองติดปีกเผื่อที่จะได้หมูทองปีกทองนะครับอ่ะกลัวพิกซี่ผสมนะไม่แน่ใจว่าต้องต้องเอาพิกซี่หรือตัวไหนผสมนะถึงว่าจะดวงดีกว่านี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจอันนี้นะครับโอเคเหมือนเดิมครับใช้ปรับยีนครับผมแล้วก็ทำการนี่เลยครับผมเนี่ยทำการใช้ยาบำรุงครรภ์เลยครับผมนะกูขอปีกทองเถอะไอ้สัตว์กูขอปีกทองหมูทองปีกทองให้กูหน่อยโอเคทำการเร่งเข้าไปนะครับผมนะหมูทองปีกทองให้กูหน่อยหมูทองปีกทองให้กูหน่อยสาม สอง หนึ่งซิงกะลีปังโตเข้ามาครับผมนะได้ตัวอะไรครับผมนะโอ้โหเนี่ยมันได้เกรดฟ้าเห็นไหมเออแล้วก็ได้เป็นหมูตาเดียวมาด้วยครับผมนะเออเป็นหมูไซคอบนั่นเองครับผมนะโอ้โหแม่งคือคือมันได้ยากจริงครับผู้ชมผมผมกล้าพูดเลยว่ามันมันโหดร้ายจริงครับผมนะโอเคทำการขายหมูขี้เปียกไปก่อนนะครับผมนะไอ้เหี้ยมันได้ยากจริงทุกคนมันได้ยากจริงมันได้ยากจริงนะครับเพราะนั้น ขอมาเหอะกูขอนะเหอะขอขอหมูทองเถอะคือมันได้ยากนะตอนตอนที่ผมแบบได้ได้ทำการ ผสมอะผสมตอนที่ผม LIVE สดอยู่อะใน PDN เกมมิ่งอะนะครับเออมันแบบคือผสมจนแบบว่าแพ็คพันสองอะผมเติมแพ็คพันสองจนแบบมันหมดเลยอะยังไม่ได้หมูทองเลยนะครับอันนั้นอะเออจริงๆและอีกหลายคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหผมเติมสามแพ็คก็ยังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออมันอยู่ที่ดวงจริงครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับหมูหมูทองปีกทองหรือยังว่าแบบให้ได้ง่ายขึ้นนะกูกดไปแล้วนะครับผมนะเออเนี่ยปุ๊บได้เป็นตัวอะไรครับผมเนี่ยได้เป็นหมูม่วงอีกแล้วเนี่ยคือมันเป็นเกรดม่วงหมดเลยอ่ะเป็นหมูเกรดม่วงหมดเลยอ่ะ ทุกคนเนี่ยหมูหมูจินนี่ผู้หญิงเออกูได้หมูจินนี่ผู้หญิงว่ะรอบนี้เอาดิอ่ะสัตว์เดี๋ยวรอบนี้คือกูใช้จินนี่ผู้หญิงไว้เอาจินนี่ไปปี้เลยดีกว่านี่อีนี้อีนี้เป็นจินนี่นะอีนี้จะมาปี้กันนะเออนะฮะโฮเลโฮเลโฮกาโฮเลโฮเลโฮกาจินนี่ชาจินนี่ชาออกมา นะครับนี่ก็คือได้เป็นเออเจ้าหญิงจินนี่หนึ่งตัวละตอนนี้เหมือนเจ้าหญิงจินนี่ก็มีสองตัวละงามไส้โอเคกูจะเอาเจ้าหญิงจินนี่นะครับผมนะไปปี้กับจินนี่ผู้ชายนี่ เจ้าหญิงจินนี่ปี้กับจินนี่ชายโอ้ยนี่หมูจินนี่เออปี้กันเลยนะครับเออเจ้าหญิงจินนี่ปี้กับหมูจินนี่ชายเขาเรียกกันนะผมนะหมูทานอสเฮียหมูม่วงครับผมนะโอเคทำการเร่งก่อนหนึ่งทีครับผมแล้วก็มาทำการใช้ยาบำรุงครรภ์นะครับผมนะอ่ายาบำรุงครรภ์ยาปรับยีนนะครับแล้วก็ยาบำรุงครรภ์นะครับดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมนี่บำรุงครรภ์เข้าไปแล้วก็เร่งอีกทีหนึ่งนะไอ้จินนี่จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา ไปปุ้งครับผมนะปึ้งเข้ามาครับผมได้ตัวอะไรครับผมนะโอ้โหเป็นหมูโกรธอีกแล้วหมูยูนิคอร์นกับหมูโกรธแน่ๆนั่นไงเฮ้ยแม่งแม่งได้หมูเป็นยูนิคอร์นกับหมูโกรธมาว่ะถือถือว่ายังแบบ ขี้เปียกนะครับผมนะไอ้เหี้ยพูดตรงๆว่าแม่งขี้เปียกนะครับเออยังขี้เปียกอยู่ไอ้จินนี่มึงให้กูดีๆหน่อยดิไอ้จินนี่นี่กูเติมมานะเนี่ยไอ้งามซามเกครับผมนะโอเครถซิ่งหมูรถซิ่งชิงกระเบลเอาดิกูเอาทามฟอร์เมอร์เลยเอาจินนี่ไปปี้กับทามฟอร์เมอร์ <laughs> ไอ้เหี้ยจินนี่ปี้ทามฟอร์เมอร์ what the fuck ครับผมนะโอเคปรับยีนไปนะครับแล้วก็ทำการนี่เลยครับผมนะบำรุงเข้าไปบำรุงเหลือแค่สี่เท่านั้นกูไม่อยากจะใช้เพชรเลยกูอยากจะเก็บเพชรให้ถึงหมื่นสักทีนะครับผมนะเออแล้วก็ทำการนี่เลยครับผมนะเร่งมาเลยหนึ่งทีครับผมแล้วก็เร่งครั้งที่สองสามสองหนึ่งฮิสกนีห้ามเข้าไปครับผมนะโอเคได้ตัวอะไร
Bingo!
โอ้ยหมูไก่เจี๊ยบสะดุ้งมาครับผมนะเป็นไงมาแล้วครับผมนะโอเคแดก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 อาหารเข้าไปให้แม่งแดกชีสเบอร์เกอร์เข้าไปแล้วก็ได้เป็นหมูสลามหนึ่งตัวนะหมูสลามเย็นยาเยือกหนึ่งตัวนะครับผมนะโอเคตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนที่ดินเราจะแห้งแล้งไม่ว่างแล้วนะครับชิบหายแล้วครับผมนะกูต้องคาราคิรีตัวไหนทิ้งไว้เนี่ยงามไส้โอเคเดี๋ยวคาราคิรีหมูใหม่ทิ้งไว้แล้วกันนะเออขายทิ้งไปนะครับผมนะโอเคหมูทำหมูหมูสปาร์ตันนักรบขายแม่งเลยนะครับผมนะโอเคนะครับหมูตัวนี้นะครับเออขายแม่งเลยจินนี่จินนี่เมียกูขายเลยนะครับผมจินนี่ตัวนี้กูขายแม่งเลยครับผมเออตัวนี้แม่งสองร้อยโลเฮียอย่าขาย <laughs> นะไอตัวนี้ร้อยเก้าสิบโลขายไม่ได้ครับผมนะโอเคตัวเนี้ยตัวใหม่สิบโลกูขายเลยอีหมูออมสินแม่งไร้ค่าแล้วแม่งไม่สามารถที่จะแลกได้และงามสามกาวครับผมนะโอเคไหนหมูชมพูสี่สิบโลเอาขายแม่งมาโมโหครับผมนะโอเคทีเนี้ยแหละจินนี่กูโล่งละจินนี่กู repair ปีมาแล้วครับผมนะพร้อมแล้วพร้อมจะปี้มาแล้วเอาหมูจอมโฉดเลยเออกูปี้กับจอมจะโฉดไอ้พวกจอมโฉดมันมักจะได้ลูกดีนะลูกมันจะถึกดึกดำดึกทองปิดทองมาครับผมนะกูบอกเลยนะงานนี้แหละครับเรามาทำการหาที่หมูจินนี่แล้วก็ เร่งยีนก่อนเลยปรับยีนแล้วก็บำรุงครรภ์ไปเลยครับผมนะโอเคยัดเข้าไปบำรุงเข้ามาจิ้มตำตาเข้ามาแล้วก็กดเข้ามาแล้วก็เลื่อนครับเลื่อนเลื่อนมาแล้วก็เร่งไปหนึ่งทีก่อนเบาๆครับผมแล้วก็ทำการเร่งอีกครั้งสาม สอง หนึ่งสกิงบังป้าครับผมนะได้ตัวอะไรมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้เป็นได้เป็นอะไรเนี่ยอีหมูขี้บังเกมาเนี่ยโอ้ยหมูขี้ปากกครับผมนะงามสามกาแล้วก็เป็นไอหมูชมพูหน้าเขินขี้เปียกกุมปึ๊กนะครับผมนะโอเคขายทิ้งไปเออสรุปว่าผมว่าจะได้ยากได้ยากละไอหมูทองคำเนี่ยนะครับไอหมูทองปีกทองเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะยากจริงอ่ะอย่างที่เขาเขาล่ำลือจริงนะครับผมนะเออเราจะเอาให้หมดนะเราจะไม่ยอมนะครับผมนะโอเครอบนี้เอาปลากระเป้ามากันไอปี้ไก่ปลากระเป้า นะครับเอาจินนี่ปี้ปลากระเป้าเออจินนี่ปี้ปลากระเป้าได้อีกแล้วนะครับผมนะโอเคเร่งไปก่อนนะครับผมนะอ่าเร่งไปก่อนเร่งไปก่อนนะครับผมนะเร่งเร่งหลอกไปก่อนเร่งหลอกได้เป็นเออหมูหมาหมูหมูเฝ้าบ้านกินจุนะเออหมูหมาเฝ้าบ้านกูขายแม่งเลยงาไส้นะครับผม <laughs> นะครับอ่าแล้วก็เอาจินนี่ปี้ปลากระเป้าอีกรอบรอบนี้ใช้เร่งกับบำรุงนะครับเออจินนี่ปี้ปลากระเป้านี้จินนี่ปี้ปลากระเป้าแล้วก็เร่งนะครับผมอย่าลืมเร่งนะครับสำคัญมากนะครับผมนะโอเคกดมาจินนี่นะครับแล้วก็เร่งนะครับเร่งอยู่ไหนอ่ะแล้วก็บำรุงนะครับไม่ใช่เร่งนะโอเคบำรุงมาแล้วก็ทำการเอ่อปรับยีนนะครับผมนะปรับยีนมาแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลยเลื่อนไปเร่งเลยครับเร่งเลยเร่งหนึ่งครับผมนะแล้วก็มาอีกทีขอทองขอทองปีกทองเถอะกูขอทองปีกทองเถอะซิงคนาเปตาครับผมนะโอเคไอ้เหี้ยได้ทองไอ้สัตว์หมูทองโอ้ปีกขาวไอ้สัตว์เอ้ยหมูทองปีกขาวไอ้เหี้ยเอ้ยหมูทองปีกขาวไอ้สัตว์เอ้ยหมูทองปีกขาวไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ไม่ไม่ทองปีกทองวะไอ้สัตว์เอ้ยทำไมไม่ทองปีกทองวะ ทำไมไม่ทองปีกทองวะ เชี่ยทำไมไม่ทองปีกทองวะ เฮ้ย ทองปีกทองกูสำคัญมากเท่ากับว่าปี้ไก่ปลากระเป้าเว้ยทุกคนเอออาจจะมีสิทธิ์ได้ทองปีกทองต้องปี้ไก่ปลากระเป้าเว้ยเชี่ยปี้ไก่ปลากระเป้าเว้ยจริงๆสำคัญมากปลากระเป้าสำคัญมากเออเอาเอาจินนี่ปี้ปลากระเป้านี่แฮชแท็กจินนี่ปี้ปลากระเป้าเออแฮชแท็กเลยนะครับให้กูได้เห็นสักสามแฮชแท็กกูจะชื่นใจมากเลยนะแฮชแท็กจินนี่ปี้ปลากระเป้าอ่า จินนี่ปี้ปลากระเป้าต้องมาแล้วครับผมนะโอเคน่าจะเป็นการการการบำรุงหรือเร่งครั้งสุดท้ายไอ้เชี่ยแต่กูได้หมูทองไงแต่คือแบบหมูทองเพศชายแต่กูอยากได้หมูทองแบบปีกทองเพศหญิงไอ้เหี้ยกดแม่งไปอีกทีครับผมนะโอเคได้เป็นอะไรมาครับผมนะโอ้ยเหี้ย Transformer ไอ้สัตว์เอ้ยหมูรถซิ่งมาครับผมนะไอ้เหี้ยได้ Transformer กับอีอีอีตูดปลาปลาครับผมตูดไฟหลอดตุ่มปูครับผมนะโอเคให้อาหารแดงไปก่อนนะครับผมนะไอ้เหี้ยแม่งแบบถือว่าได้อยู่แต่ว่าแบบไอ้สัตว์แต่แม่งแบบกูอยากได้ปีกทองอ่ะหมูทองปีกทองแม่งสำคัญมากครับผู้ชมนะบอกได้เลยว่าเราก็ถามว่าได้หรือเปล่าในคลิปนี้นะครับผมนะต้องพูดเลยว่า ก็ไม่เจ๊งนะก็ไม่เจ๊งแต่คือสิ่งที่ผมอยากได้คือทองปีกทองไงแต่นี่มันทองปีกขาวนะมันเป็นเพศผู้นะครับผมนะแล้วก็ไอหมูรถซิ่งนี่ก็คือได้อยู่นะหมูทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ยนะครับผมนะก็หมูไอหมูจักรจันทร์นี่ก็มีสองตัวนะไอหมูจักรจันทร์นี่ก็คือเป็นหมูเนี่ยเห็นไหมหมูลูกเจี๊ยบนะมีสองตัวตัวหนึ่งก็คือพี่เขาให้มาอีกตัวหนึ่งก็คือเราได้เองนะครับส่วนหมูโฉดนี่กูไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีแล้วบนโลกใบนี้นะโอกาสที่จะได้ก็ยากแล้วงามไส้นะครับเออไอหมูไอหมูเจ้าสลับนี่กูก็ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมได้แล้วกิจกรรมแม่งหมดลงแล้วไอ้ที่กูจะร้องไห้กูมาช้าไปใช่ไหมเนี่ยงามไส้นะก็คือเราผมมัวแต่ตัดคลิปอยู่นะผมตั้งใจจะทำแบบตัดคลิปให้มันเสร็จอะนะแล้วก็แบบสรุปว่าแม่งไม่ทันจริงๆอดมาส่งให้ดูนะขออภัยทุกคนจากใจจริงนะครับขอโทษด้วยนะครับผมนะโอเคในคลิปนี้นะครับก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับเอ่อการที่เราจะได้เป็นหมูปีกทองมาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูใน part หน้านะครับผมนะเดี๋ยว part หน้าผมมาทำอะไรต่อก็มาดูกันละกันนะครับคลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนขอบคุณมากๆใจจริงที่รับดูจบนะครับสวัสดีครับผม ดักเข้าไป The Sword Chicken Wing Chicken Wing no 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 me.